สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนให้เด็กๆนะคะ จดจำตัวเลขโดยใช้ท่าทางประกอบนะคะ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆ พร้อมให้ทำท่าทางตามคุณครูเลยค่ะ เริ่มเลยนะคะ เลข 1เหมือนเสาธง เลข 2มีหางงอๆ เลข 3เหมือนนกบิน เลข 4เก้าอี้หัก เลข 5มีหลังคา เลข 6เหมือนตะขอ เลข 7หักลงมา เลข 8เหมือนไข่แฝด เลข 9มีหัวโตๆ เลข 10มี 1กับ 0 เด็กๆทำอีกรอบนะคะ คราวนี้ทำพร้อมคุณครูเลย พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้ว เริ่ม เลข 1เหมือนเสาธง เลข 2มีหางงองอ เลข 3เหมือนนกบิน เลข 4เก้าอี้หัก เลข 5มีหลังคา เลข 6เหมือนตะขอ เลข 7หักลงมา เลข 8เหมือนไข่แฝด เลข 9มีหัวโตโต เลข 10มี 1กับ 0 เด็กๆฝึกทำบ่อยๆนะคะ แล้วถ้าเด็กๆเจอตัวเลขเด็กๆก็จะจำได้ ฝึกทำบ่อยๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ